ถูกในถูกมีดีครับสู้กันต่อไปบนเวทีโอ้ยน่ากลัวครับอาวุธมาดี ด้วยความที่ยาวใหญ่นะครับช่วงแขนช่วงขา อ้าวยังไงโอ้ยหันมาอะไรครับ
ไปโดนทีเด็ดแล้วครับ
แม่ โอ้โหหน้าผาก
โอ้โหพอสมควรครับ
พี่หมอว่าไงครับไม่ไหวครับโอ้โห ดูนะครับ
นี่ครับโอ้โหลุยเลยครับ
แข้งโอ้ยน่าจะโอ้ศีรษะชนกันหรือเปล่าครับ ศอกนะ แม่เหมือนกับจังหวะ หน้าชนโอ้โหดูครับแตกเลยครับ
นี่ครับโอ้โหศอก้งัดลูกนี้ครับ
โอ ย ก่อนหน้านั้นหน้าผากของพิชิตมารก็โขกหัวของมาดี้ครับ โอ้โหนี่ โชว์ฟอร์มไปโอ้ยจะหมุนจะหมุนครับจะหมุนครับ อ้าว
อ้าวโอ้โห
แม่
ได้เรื่องแล้วครับได้เรื่องแล้ว
หน้าผากยิ้มอีกแล้วครับแพทย์สนามเชิญครับ มาที่นี่ไม่เหงาครับแพทย์สนามโอ้โห
มีใครอะไรไปเฉาะครับ
เห็นแล้วต้องเมินหน้าหนีเลยครับ ไม่ไหวครับเรียบร้อยครับโอ้โหน่ากลัวมากโอ้ยลังกาหลังอ้าวล้มครับนี่เป็นไฮไลท์ภาพรวมๆครับฮุกซ้ายนี่ครับได้นับก่อนนะครับยกแรกภูมิได้นับแปดไปครับ แล้วหลังจากนั้นก็แลกกันเดือดเลยครับ นี่เป็นยกต้นยกที่แรกยกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูยกสองครับจังหวะไหนครับดูไม่ทันจริงๆครับ
ลูกนี้ต่อยได้ร่วงก่อนนะครับ อือหือ
เต็มหน้าผากเลยครับหมัดนี้ หล่นลงไปกรรมการยังให้โอกาสครับ น่าจะเป็นลูกนี้แหละครับโอ
โอ้โห้
ยนั่นแหละครับ โอ้ยโดนบางๆนี่เห็นเลยครับภูมิยกกาดขึ้นหน้าบังกันหน้าผากครับ โอ้แล้วกรรมการอยู่บนเวทีนี่เห็นชัดเจนกว่าเรานะครับดูจังหวะหมุนนะครับ นี่ครับบางโอ้ยนั่นแหละครับเห็นแล้วแล้วเป็นรอยโอ้เป็นรอยรักยิ้มเลยนะครับ หน้าผาก สภาพร่างกายจะแข็งแกร่งหรือเปล่าโอ้ยอ้าวแตกเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยหงายทีเดียวครับโอ้ยดูสิครับ เผลอได้ที่ที่ไหนครับ
โอ้โหไม่ถึงสิบวินาทีเลยครับงัดทีเดียวครับไม่ทราบว่าแกไปรับคมศอกมาจากไหนครับ
โอ้ยสองแผลด้วยครับโอ้ยแผลแรกนั้นเรายังเห็นแค่เลือดซึมๆหางคิ้วนะครับ
โอ้โห
โอ้เซ็งเลยครับเพชรบัญชามาจากเกาะสมุยนี่ครับ มันยิ้มตอนไหนครับนี่แผลแรกครับ ดูดีๆนะครับช่วยกันดูครับโดนช็อตไหนช็อตสองครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับเพชรบัญชาโอ้น่าจะศอกนี้แหละครับ โอ้ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเกาะสมุยครับ เจอสองศอกครับนั่นครับ โอ้โหแผลที่สองนี่ยาวจริงๆครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์